สวัสดีครับ พบกับมิสเตอร์ตั้ม Official ครับพี่น้องครับมื้อนี้มา สาสางครับพี่น้องสู่ปลา ตั้งเครื่องไว้ครับพี่น้องมื้อนี้คือบ่ได้จับดอกครับ เพราะว่า มาตั้งเครื่องกะ บายแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง ดูสางเนาะครับเนาะเป็นจังไดครับ ไปเบิ่งครับ นี่ครับผม เอารถไถตั้งไว้แล้วเอาบน พาไปเบิ่งครับ สระหน่วยนี่ตะกี้นี่ปลาหลายเด้อครับพี่น้องหลายสุปีครับแต่มาปีนี้คือทรงมิดๆจังไดดอก นี่ฮะ สระสุปีครับปีนี้สูบน้ำสูบสระสุปีครับ สูบปลาเอาสุปีล่ะ นี่ใส่ท่อแบบนี้ครับพี่น้อง ว่าได้ใส่ท่อพญานาคเด้อครับบ่มีครับพี่น้อง นี่ทางนี้ก็ คนเฝ้าเครื่องครับ
สาวสาวถ่ายในนี้ทำกับข้าวแล้วก็พอทำกับข้าวเสร็จปุ๊บมันก็ลงไปอาบน้ำแต่กระโจมมาถึงอาบน้ำมันก็ตั้งกล้องถ่ายมันก็อาบมันก็พูดไป
นี่
มันก็ดูดีนะวัยรุ่น
นี่ครับบรรยากาศอยู่ไฮอยู่นาครับพี่น้อง ครับผมเดี๋ยวจังไดเดี๋ยวเฮามาเบิ่งมื้ออื่นนะครับ ว่า สิเป็นจังไดเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิถ่ายทำให้เบิ่งนะครับผม ไปครับไปเบิ่งมื้ออื่นกันเฮา ครับผมพี่น้องเช้าแล้วครับมื้อนี้ อ่ะน้ำก็เริ่มบกลงแน่แล้วครับ บกตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับท่านสูบกับบกแล้วเมื่อวานนี่ครับแต่ว่า ปิดเครื่องไว้ครับเมื่อวานมันค่ำจับบ่ได้ ก็เลยสิมาจับเอามื้อนี้ครับผมเดี๋ยวเบิ่ง ในสากันครับปลากะว่าหันรถไปจับตัวหนึ่ง มันไอ้ <laughs> หลุดมือ คนขึ้นไม่ละ นะครับไปเบิ่งในสาครับพี่น้องเอ้ครับผมเริ่มแห้งแล้วเริ่มบกลงละ ปลาก็มีอยู่ครับ ว่าหันผมลงไปจับแล้วล่ะ จับว่าว่าแต่จับแน่นแล้วล่ะ ปลาคอว่าเสียมาปิ้งให้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นกินก่อนนะนะ วันนี้ หลุดมือจ้อย คุณครับเห็นว่าปลา ครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันตอนจับเนาะครับพี่น้องครับผม เริ่มแล้วครับพี่น้อง ปลาโถ พุ่นพุ่นพุ่น ของใหญ่มาแล้วของใหญ่ของใหญ่ เออเอาเอาคุบคุบได้ปะคุบได้ปะเฮ้ยได้เสย เออแก้ว เบิ่งอย่าตัวบักใหญ่แล้วพี่น้อง
เรียกว่าคำดู
พุ่น แสดงว่ากำดูอยู่
เออ
แต่ว่ากำดูนี่คือสิบ่ใหญ่ซ้ำนี่ล่ะข่อยว่านี่
นี่แหละคนคนผัวยาน จำครับของไงอยู่ได้
<laughs> นี่ครับพี่น้องม่วนๆครับวิถีอีสานบ้านเฮา พุ่นละลงสระกัน พุ่นทั้งพุ่นกระแทงเอียนครับ ชินจังระวังปลากัดขานะลูก กระสูบน้ำไปนำอยู่ครับตอนนี้ โอ้ก็ยังมีปลาใหญ่อยู่เนาะ
เออได้หมดบ้านใหญ่
ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด นั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว นี่นี่นะน้อยนะน้อย มวนสัน ได้บ่เนาะ <laughs> หมดแล้ว ได้บ่ เออปลาดุกหน่อยหลาย
ใช่จ้าบ่ต้องแพ้ดอก
สุปีเอาโหลดปลาดุกหน่อย มวนครับพี่น้อง
ยังอ่ะ ตะกร้าแตก โอ้ยมาคุ้มค่าเลยว่ะ
อืม
ขึ้นไปขึ้นไปบ้างบ้างบ้าง
ระวังแล้วปลากัดขาด้วยน่ะนะ
เดี๋ยวนี้เลยบ้างบ้าง มานั่งเลย ลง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  ตรงนั้นแหละ ปลาดุกปลาดุกที่ปากมาลงมาลง มาลงมา
เออ ได้พอได้อยู่ครับพี่น้องมาสระนี่ สุปีแล้วครับสระสุปี สูบสุปีครับ นั่นน้อยเห็นบ่นั่นข้างขวาเจ้าน่ะ เห็นบ่นั่น โพ้นแหมเห็นบ่นั่นน่ะ เออ ฟ้าลอยอยู่นั่น ของใหญ่ของใหญ่ <laughs> ได้บ่น้อตัวนี้น้อนี่น้อ ให้มันลอยนวลไปก่อน ครับผมพี่น้อง ทางนี้ก็ปิ้งปลาอยู่ครับผม นี่ ปิ้งปลา ย่าง เขาเกลือครับ แก้ว นี่ครับ ใส่ ปลาตัวนี้ไหม เจ้าของสระ
ฟาดมาฟาดมา
เอ้ย นี่ครับพี่น้องปลาของใหญ่อีหลี ใช่เบิ้ง ปลาโถ เจ้าสระ มวนกรุบพี่น้อง เดี๋ยวมิสเตอร์ตั้มกับสิลงนำอยู่ครับเดี๋ยวจักหน่อยกัน ให้เขายังเซิงไปก่อน <laughs> นี่ปิ้งปลาถาก่อนครับพี่น้อง นี่ ปิ้งปลา ปลาขอ
หาจับปลา
เออเดี๋ยวจับ ไปครับเดี๋ยวไปจับปลาก่อนครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องนี่จับปลาแล้วล่ะใกล้สิแล้วล่ะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ โอ้เบิ่งสภาพ <laughs> สภาพกะสิ เปื้อนดินเปื้อนโคลน สภาพบ้านนอกครับพี่น้องม่วนกรุบ
อยู่บ้านนอกนะฉันอยู่บ้านใน
เออ คุณ
เป็นคนชาวเผา
ว่าจังใดเกาะ อิหยังเกาะบ่แม่นคนบ้านนอกติ
ใช่
คนบ้านใด
คนบ้านในจ้ะ
คนบ้านใน โอ้ยก็อยู่บ้านนอกนี่ล่ะ <laughs> เอออยู่บ้านหยังบ้านโพ
ใช่
บ้านไหนติ
บ้านในจ้ะฉันอยู่บ้านใน
นี่ล่ะ คุณ แม่บ้านมิสเตอร์ตั้ม
อยู่บ้านใน
แผนกเอ่อขนปลา คุณครับอยู่ในโอ่งมันครับพี่น้อง
นับโต๊ะปลาบ่จัง
เฮ้ย
พระจัง
ครับพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านครับผมไปไปเบิ่งปลาว่าได้หลายปานใดครับพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่บ้านเนาะนี่ครับพี่น้องผลงานในมื้อนี้ครับโห ไปวัด
ถ่ายคลิปหน่อยจะแจ้งน้ำมาเรียกถ่ายคลิป
จับจับนินจับ
เราก็มี สั่งพี่พลอยไปนั่งนั่งอย่างนี้กู
นี่ไง
วัน
เออ
นั่นนั่นโอ่งนั่นโอ่งน้ำนั่นใส่มาแล้วนี่ทางไหนนะเอาตะโคออกไปก่อน
จับไว้จับไว้นิน
ตัวใหญ่ตัวนี้เอาไปให้ผู้สูง ไปเบิ่งมันไม่ได้เนาะ เอากระมังออกมา โอ้ปลาดุกสิเสียบมือเพิ่นเด้อ นี่
ตัวนี้แม่บักยางใหญ่
นี่ เอากระถางมาตักเอานะมันจะบ่อนนี่น้ำมันนะดา
อืม
ไปใส่ นั่นนั่นขาดตะกร้านั่นนั่นแม่นั่นน่ะ
อยู่ในรถก็ยังยังอยู่เด้พี่น้อง
คุณนั่นน่ะต้องมีผักอยู่นั่นน่ะ มาแม่กูตักมาหา มันจะเหมาะคือน้ำ
บ่หามแล้วข่อย
บ่หามเขาก็บ่หามเรื่อง
<laughs> เจ็บขาข่อย
ตัวมันเหย้าอย่าเอาไปเด้อเด้อ ตัวมันหน่อย ในองค์ในองค์นี่นะ
เออจับทั่ว
อุ้ยใส่น้ำไปไหนกักไหนนี่
โอ้ครับพี่น้องผลงานมื้อนี้ครับผม จังไดก็ฝากกดติดตามมิสเตอร์ตั้ม Official นำแน่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมจังไดก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับปีใหม่แล้วนะครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับผมสวัสดีครับ